สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สาวโชว์ไหมเขาจะได้ตอบพี่
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
ไม่ได้ตอบแค่สาว <laughs> มือกับตีนเมียก็ตอบเหมือนกัน
ต้อง
ไม่อาบน้
ยังอยู่
ต้องเข้าไปแบบพี่เบิร์ดต้องเข้าไปแบบเถื่อนๆเลยอะ
อะไรอ่ะ
เธอเธอขอดูหีทีอย่างเงี้ยเลยอะ
อ๋อไม่กล้า เดี๋ยวเขาให้ดูจริงแล้วเลิกกับเมย์อีก
เมียบอกเอาเลยรอรอรอจังหวะนี้มานานแล้ว
อย่างนั้นก็เถื่อนเกิน
อะไรนะ ก็มาสิขา อย่างนี้ตายเลย ตายเลย
เจ๊เขายิ่งจ้องอยู่ จ้องว่าเมื่อไหร่มันจะมีคนรับช่วงต่อ
<laughs>
ฮะอีนี่ยังมาตักหน้าคนอีก อยู่เอง
ำไปเขาแยกมาแล้ว
ก็หนูแยกมาเหมือนกันน่ะ ต้องมาเจอเธอเนี่ย
เอา
เองชิบหายมาแย่งกูจำไว้เลยแล้วมึงอย่าพีชีพตัวเองอีกนะมึงอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
มึงอย่าทำอย่างนั้นอีกนะ
กู
Marked a location. Marked a location.
กูก็
ถ้ามึงจะพีชีพมึงหนีไปไกลๆกูก่อนนะ
กูยังมีชีวิตที่อะไร
มันบ้าอะไรล้มปุ๊บพีชีพปั๊บเพื่อนยังไม่ตายเลยชิบหาย
ไม่ถามไม่ถามกูละคำ
เออไม่ถามกูสักคำถามจาก
ไม่ถามตอบตามกู ละคำ
ถามสุขภาพกูไหม โอ้แรกๆก็เลือดเต็มอ่ะโดนมันพีชีพเข้าไปเลือดเกินครึ่งเลยแดงเลยอ่ะ
เออทำอะไรไม่ปรึกษากูอีก
แล้วมีหนำซ้ำคือ ระเบิดตุ้มแล้วมันไม่ตายมันเรียกให้ไปกลับไปชุบมันเอ้าไอเวน
ดีไม่พีชีพพาเราพาเราน็อกด้วย
น้องจะตายเลย
อืม โดนระเบิดลูกที่สองไม่รอดเลยที่จริงระเบิดลูกที่สองหนูจะไม่ตายด้วย
ลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง
ไปลุก
อันนั้นก็วิ่งมา มั่วซั่วตัวเหลงไปเลย
ส่วน ส่วนท่านหัวหน้าเผ่า เรียกอีกตัวเอาอีกตัว
อืม
หืม ตายตายตายบอท
ไปยิงแฟร์กัน เอ ดับเบิลยู
เอ็ม โฟร์ นะ
I got supplies. I got supplies.
ไม่เราอยู่ในวงเหรอเนี่ย
อืม
หมู่บ้านนี้เราหาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่เราต้องไปทางโน้นต่อ
ใช่
Marked a location. Marked a location.
อ๋อมันมีรถให้ด้วย
ขอบวง
ไปทางไหนต่อหมู่บ้านข้างหน้าปะ
อืม ไปเลยลามไปเลย
คุณยิง flare gun มา
เอาที่ต่ออะไรอ่ะ
จะรออะไรกันก็ไปกันสิวะ เพ่งกันตาลาบเลยเพ่งกันตาลาบเลย
อืม มีคนวิ่ง
Watch out! Watch out!
ไปเอาใช้ปืน แปลกแปลกแปลก
เห็นเล่นมันชอบใช้ได้ร้องมัน
อืม
เสียงด้วย มันเหรอ
อะไรวะเพื่อน
อะไรอ่ะ
นี่ไหม ปอซา
มา โอเค
กระสุนเขียวเพียบเลยทุกคน
Awesome. Awesome. Thanks.
คนเขียวเหรอขอบ้างเลยมีเก้าสิบเอง
Thanks.
ข้างบนเนี่ยพี่เต็มเลย
อ๋อโอเคโอเคเจอละ
บ้านเนี่ย
Watch out! Watch out!
ไปข้างหน้านี่ปะ
Marked a location.
อืม
Marked a location.
อืม
อีกเจอพันท้าย เอ็ม โฟร์ บอกด้วยนะ
จัดไปเพื่อน
เฮียคนข้างหน้าเลย
อุ้ย อุ้ยลั่นลั่น
โอ้โหพี่ปืนลั่นมาลั่นตอนที่ มันกำลังยิงกันเลย เทียบเลยอ่ะ
ไอ้มีส
สองตี้ยิง
หลังคาเลย
ไนไอ้โมซินโมซิน
กัน
เรื่องหลังคา
มีคนมีคนล้ม
I got supplies. I got supplies.
เออโมซิน
ระวังบ้านนี้ด้วยนะ
Watch out! Watch out!
บ้านข้าง
แล้วต้องหมดเส้นยัง
ๆมีรถมา มีรถมา รถรถลุงตู้
ช่วยในบ้านผมมีโมซินอ่ะ
รถลุงตู้มา มัน จอด
Watch out!
เฮ้ย
Watch out!
สามตัว
Watch out!
ตรง ต้นไม้
Watch out!
นั่นน่ะ
Marked a location. Marked a location.
รถลุงตู้
เปิดแล้ว
น็อกหนึ่ง
น็อกด้วย น็อกเหมือนกัน
โอ้ยล่วง
ทำหน่อย
อีกอีกนิ่งไว้
เอ้า
ล่วงอยู่ข้างล่าง
ชาร์จชาร์จชาร์จ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันชาร์จอยู่พี่
อ่าอ่า
น็อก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 
น็อก
Awesome. Awesome. Awesome.
อีกถอยก่อน
แม่ง
Awesome. Awesome.
พี่พี่อย่าคานขึ้นมาพี่นอนลงไปโอ้ยอยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วเนาะ ต้องอ้อมอะ ปั๊มยาก่อน
Awesome. Awesome. Awesome.
ลงมา อีกถอยก่อน ถอยแล้วอ้อมอ้อมไปข้างหลังอีกเก๋เก๋ ถอยถอยแล้วอ้อมมามาทางนี้
Marked a location. Marked a location.
มันขับรถหนีแล้ว อุ้ยอุ้ยโดน
เอ้า
โอ้ฝั่งนี้มันอ้อม
พี่อยู่ตรงนั้นไปก่อน
บนเขาบนเขาบนเขา
โอ้ยไม่รอดไอ้
ได้แล้ว
เอ ดับเบิลยู
ใช่ เอดับเบิลยู
มาเลย
จะปาไฟ
Awesome. Awesome. Marked a location. Marked a location.
โอ้มันเจ็บหนักมากอ่ะหลังหินอ่ะเจ็บหนักเลยอ่ะ
อีกหลบหน่อย
พี่เลย
มันมาซ้ำหนูแล้วมันมาซ้ำหนู
ไม่รอแล้วผมว่าพี่
ตัวเนี้ยเก่ง